เอ
โอ้โห้
ย โอ้ยตูจัดเลยครับ
โอ้คำใหญ่แห้ง ป๊าดดูดนิ้วว่ามพี่น้อง
ซิมบ่ซิมเบิ่งนะครับ
พวงนมครับพี่น้องครับ
เนื้อเป็นยังไงครับ เนื้อเป็นยังไง
ป๊าด ป๊าด เบิ่งดิเบิ่งรถเบิ่งรถสีสันน้ำ
สีสันเนื้อ นี่คือ แก้วนี่คือแก้วนี่บ่ได้โฆษณาเด้อครับ
โอ้ โอ้โอ้เข้มเด้อยาพี
จัดสดๆครับ
ป๊าด สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางบ้านทุกผู้ทุกคนครับพี่น้อง มื้อนี้ครับ คลิปนี้ครับนี่ครับอยู่กับไอ้ซ่ายคือเขาสวัสดี FC ทางบ้านนี่ไอ้
ครับสวัสดีครับ
มีหยังมาสู่พี่น้องกินลายบ้านมื้อนี้
เอา เบิ่งเลยมื้อนี้มีหยังนี่
เอียงนี่ไอ้
ลาวนมครับลาวนม
ลาวนมบ่
ของแท้ของแท้ เบิ่ง
เสียวมาเฮ็ดหยังกินบ้านนี่ไอ้
ย่างครับมื้อนี้ย่าง
ย่าง
ย่างแซ่บๆเลยครับ
อยากกินกับแก้วสมบ่
โอ้แมนแมนแก้วก็อยู่ใส่แล้วเนาะยังเฮ็ดยังบ่เฮ็ดคนบ่นี่แก้วนี่
อ๋อ พุ่นตัวแก้วตั้งอยู่พุ่นบัดเด้
เอา
เอาของที่
เปิดมาเลยนี่
หั่นเป็นยาวๆได้เด้อ หั่นยาวๆจักหน่อย จัก 3-4 ตอนแล้วก็หมักใส่เกลือรสดีแล้วก็เดี๋ยวผมสิดังไฟ
เอา
เป็กเอาไป
เทคแล้วเทคแล้วเอา
อ่ะใส่แล้วเรียบร้อยโอเค
ไป
ตอนนี้ไงเลย big size ไปเลยพี่
อะไรเนาะ
ครับผมนั่นละเป็นตะสุกวะล่ะ
อ๋อ แนวนี่
เอาตามใจเด้อ โอ้ย นี่ละพอดีเลยไอ้นี่
มี คือจวดแต่มีนี่
จักเนี้ย ประมาณนี้ มื้อนี้เป็นมื้อวันหยุดหน่อยเนาะ
แม่น
มื้อวันหยุดวันอาทิตย์ครับพี่น้อง มีโอกาสก็เลยได้มาทำคลิป ให้ FC ทางบ้านได้เบิ่งกันนะครับมื้อนี้เมนูย่างพวงนมพะนะ
นม
โอ้ย่างสไตล์ภูธรนะครับพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับอยู่ มาเบิ่งวิถีชีวิตของ คน อีสานพลัดถิ่นในเกาหลีใต้ครับพี่น้องนี่
เอา
ใส่นี้ไล่บัดนี้เฮา
เบิ่งเลย
ผมว่าตอนนี้มันอยากหนาวอยู่เดะเนาะ
เอานี้จังหน่อยเนาะ
แม่นอยู่
จวดนี่จังหน่อยเว้ย
นั่น โอ้ได้การเลยบัดนี้แจ๋ว แจ๋วเขาว่า ป๊า
เอา
ดเราก็หั่นดีแล้วว่ะ
เบิ่งดู เบิ่งดู
เร็วเร็วเลยครับพี่น้องเป็นเร็วเร็วเลย
โอ้ รอบแรกนี่
โอเคโอ้สวยงามครับ
นี่ เนี่ย
นั่นเอา มักตัวบานห้องก็ได้ ใส่เกลือครับใส่เกลือ
ครับ
นี่
อันนี้
เกลือ
เกลือมันบ่นี่
เกลือแมน
เกลือครับ บ่แม่นของน้ำนัวเด้
นี่มันผงนัวเด้
<laughs>
ใส่เลย
นี่
โอเค
เอา
เอา
เกลือ
นัวจังน้อยบัดนัวแต่เข้มแล้วก็ในนัวตัว
นัวครับอันนี้
รสดี
นัวครับของแท้
บ่ได้โฆษณารสดีเด้อครับพี่น้อง นี่
อ้าวมาดิ
โอเค
เดี๋ยวโคเล่โคเล่มาดิ
คนเล่ครับผมก็ไปเป็นการคนครับ นี่เดี๋ยวเรียบร้อยแล้วเราจะให้เราไปล้างมือผมที่ดังไฟครับพี่น้อง ผมจะดังไฟครับ
โอ้เนื้องามเด้อมึงเนี่ย
งามไหนเนาะ พวงนม พวงนมสวรรค์ครับเมนูคลิปมื้อนี้ พวงสวรรค์ครับเฮ้ยอลังการ
โคเล่โคเล่
เดี๋ยวครับ
เสร็จแล้วหน้าตาครับ
โอเคเรียบร้อยครับนี่เดี๋ยวผมจะไปดังไฟครับพี่น้องบัดเดี๋ยวให้เราไปล้างมือล้างไม้ล้างมือก่อน
หน้าตาเป็นแบบนี้
เอามาดังไฟพี่น้องวันนี้ มาดังไฟเด้อ ดังไฟไปย่าง พุ่นน่ะแก้วเหล้าห่อ เพิ่งหลวด ไอ้นี่ไอ้ท่านประเทศเกาหลีนี่มีไอ้นี่มานำนี่ครับพี่น้องไอ้นี่ เอียงเกาะใส่เทียนนะ
แม่น
เรื่องใส่เทียนมันเฮานี่
มาเท่าอันอีหยังก็เขาเอิ้นอัน
อันขีตะบองบ่
ขี่กระบองมาเนาะ
พวกคล้ายๆกับขีตะบองอะเนาะ
โอ้มันก็มีคือกันเนาะ
เสือเพิ่ง ดีโอ้นี่ไฟลุกดีๆนี่
ของแท้
ของแท้เลยนี่ มาเบิ่งเอาเด้อดังไฟพี่น้องบ้านนี่ คักแน่
การดังไฟเกาหลีดังยากขนาดนั้นบ่
ดังยากอยู่ถ้าบ่มีเหล้า <laughs> แต่มีเหล้าเฮ็ดหยังก็ง่ายหรอกพี่น้องเอ้ย นี่ครับวิถีเมืองนอกครับผม
โอ้แน่นอนไหนเสือเพิ่งเขาอยู่ไสเสือเพิ่ง
นี่ครับ เพิ่ง นี่ครับใส่ท่านนี่ครับพี่น้องนี่
บ่ได้โฆษณามันบ่
บ่เด้อบ่ได้โฆษณาเด้อบ่มีส่วนไหนส่วนเสียครับ ซื้อมาใส่ส่วนตัวครับผม
เอา คลิป
บ่มีส่วนใดส่วนเสียกับอิหยังทั้งนั้น ซื้อใส่กินผู้เดียวล้วนๆ มื้อนี้นี่ อยู่กันสองคน
มันบ่ได้อันนี้เนาะ เอ้า
แม่นบ่มีเสื้อเพิ่งเลยเขาวันแบบใดโอ้
บ่มีเสือเพิ่งโอ้ย
ยเสื้อเพิ่งบ่มีพี่น้อง
เอา
เอา นี่
ใส่หน้าเสือเพิ่งเลย
ลุกดีปานหยังบัดนี่
สร้างระบบบัดนี้
นั่นเห็นบ่
เป็นไงบัดนี้
ว่าแตะยกเข้าไป เบิ่งรถ ลุกขึ้นบ่บาดไฟ
เอาบอกไว้ในจักโมงจักยามเดี๋ยวนี้
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ4 โมงแลงครับพี่น้อง
เบิ่งบรรยากาศเบิ่งบรรยากาศ
เนี่ย
บรรยากาศมองเฮาอยู่กินแม่นบ่โอ้ย
เห็นบ่บาดนี้ยกลงไปเลย
บักพริกเรียบร้อยนะบักพริก
เรียบร้อยแล้วของแล้ว
บักไผ่เฮาเนาะ ตัวเบิด บัดนี้
ไหน
นี่แหละบัดนี้แม่นบ่ของแท้หรือของปลอมบัดนี้
โอ้ยของแท้เด้อบัดเด้อ
<laughs> อัน เขาเอิ้นว่าซุ้มให้บ่นี่
ผมมาให้แล้วครับบัดนี้พี่น้องเอ้ย
<laughs>
อยากใหญ่แล้ว
มันล่มมาทางไหนมือนี่
นี่แหละครับพี่น้อง วิถีชีวิตของคนเกาหลี ของคนอีสานอยู่เกาหลีพี่น้องอันนี้กระถังก็เฮ็ดเอาเองครับพี่น้องเนี่ยผมเฮ็ดเอาเอง เนี่ย DIY ครับ Modify เอาเองครับ
เป็นถัง
ทั้งกัน
ไฮโดร
ทั้งเฮ็ดโย
บ่ต้องล้างกินเลย
เผาเลย แกงเขา
<laughs> แกงของแท้อีก
นี่ FC เด้อ FC มื้อนี้เด้อมาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อย่างพวงนมสวรรค์ครับพี่น้อง
ชิ้นแรกครับแห้งหมัน
ตัว
เนี่ย โอ้คือเนื้อคักวะ
อ่ะ ลงมาทีเดียวเลยเฮา
เอา ชิ้นสองครับ มันกินบ่เบิดหรอกครับกินแค่3-4ชิ้นพอครับ ชิ้นสามครับ เอา4ชิ้นพอครับมื้อนี้เพราะว่า
หือซี่บ่
พอแล้วมันกินบ่เบิดหรอกครับ
บ่ย่างหมดบ่ได้ไฟ
โอ้ย
บ่ได้ดังอีกเด้ ตั้งเพื่อกับแก้มน้ำย่างเข้าไปอีก
เอาอันนึงพอแล้วพอแล้วมันกินบ่ได้หรอก
โอเค เอา
มันหลายกว่า นี่แหละครับ
น่ะ
นี่ หรือว่ากินแล้วแซ่บ ซัดอีกครับ
ซัดอีกได้ดังไฟอีกครับพี่น้อง
<laughs>
<laughs> เพราะว่าเฮ้ยสุดยอดครับ นี่วิถีชีวิต
แต่ว่ามันก็บ่คือครับคือสิเบิดนั่นล่ะครับ
คือสิเบิดก็ย่างลงไปอีก
มันบ่คือครับ
ย่างเทีเดียว
นี่แหละมันคือแล้วครับนี่คือแล้วนี่โอ้ยเต็มเลยเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยบัดนี้
ย่างให้เบิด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  ย่างหมดย่างหมด
โอ้ย
กินเทีเดียว เอาไฟห้องก็โอเคอยู่นี่เนาะ
โอ้คือ โอ้ฝิงไฟอีกบัดนี้
คือสิอ่อนเนี่ยล่ะไฟปะ
บ่มี
เอามาพลิกเบิ่งกันนะบัดพี่น้อง
จั่งใด
เห็นบ่
ลองดูครับโอ้ยเนื้อสวยเนื้อสวยเนื้อสวยครับ
แบบแรกเบ้ ย อลังการอลังการนี่
สวยสวยโอ้ย เดี๋ยวครับ นี่คืออะไรครับราวนมใช่ไหม
เหล้านมบ่แม่นเต้านมเด้อพี่น้องเด้
ราวนมครับราวนม
อ เอาอ้ายผมถามหนึ่งนะ
ราวนมราวนม
ผมถามหนึ่งนะ
อ้าย
ผมถามหนึ่ง ไอ้ตอบตรงๆนะ ระหว่างน้องเมียกับน้องงัวไหนแซ่บกว่ากัน
น้องเมีย
กับน้องงัว
น้อง
อันไหนแซ่บกว่ากัน
มันผิดอยู่บ่ถ้าตอบนี่
<laughs> ตอบยาก โอ
เอาสิเอาสิเอาแม่
้ยบ่เดี๋ยวถึกแบนเดี๋ยวถึกแบนเพราะว่า ไอ้
ตอบอย่างไรน้องงัวกับน้องเมีย
<laughs>
โอ้ยท่าน
อันนี้เว้าเล่นนะครับอันนี้พี่น้องเด้อมันบ่ได้ไอ้นี่ครับเพราะว่าเดี๋ยวบางที่มันอาจจะเป็นการ ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลครับพี่น้องครับเนี่ย
เป็นจังไดครับเนื้อเป็นไง
ต่อไปผมตอบเด่นน้องเมียไปแล้วมันแสบเม็ดดิ <laughs> พี่น้องเอ้
น้องงัวก็แซ่บอยู่
ย โอ้ออมใส่อันนั้นนะ ใส่ผักอีเลือด
ผักอีเลิศผักอีเลิศผักอีเลิศ
มันก็แซ่บเด้เอาน้องเมียมาแซ่บไป
อ้าย
<laughs> ตอบยากครับพี่น้องครับอ๋อ
มันยากอยู่
ครับผมครับ นั่นล่ะ
ปึ๊บ
ปื้
เบ้ยจัดสุดๆปึ๊บ
ย ปื้ย
นี่คือจังไตเลยเนาะมัน
ใหญ่ๆเด้อใหญ่ๆเด้อใหญ่ๆเด้อ
ปึ๊บ
ตัว
เอาอีกเจ้าบังกันนะเอาอีกเจ้าบังกันเอาสองบัง
อลังการอลังการอลังการ ตัดมันออกไปยังมันแต่มันบ่สุกได้
ปึ๊บ
ว่าเนาะ
บ่ไปยังปึ๊บ ปึ๊บโอ้ย เอาจัดเลย
เอา
จัดให้ครับ
ตอนนี้นะเนี่ยไอ้ตอนนี้งามนี่
โอ้งามอยู่โอ
น่าจะสุกแล้วเนี่ย้
ย ได้ปะนี่มือพี่ตัน จัดเลย
ตัดลงแต่ใจจังไหม
โอ้คือ
โถ่อลังการงานสร้างครับพี่น้องมาเบิ่งลวดครับ
ปึ๊บ จัดเลย
อย่างพวงนม
ลาวพวงนม ปึ๊บ โอ้คือ
โอ้ยไอ้ยาสิแห้งนะแม่กันไกลมันสิถือตาผมละเฮ้อ
โอ้เอาคือสิ เอ้ย โอ้ย เนื้อ
พวงนมไหมไอ้ผมถามอีกแน่ถอะเฮ้อ น้องเมียกับน้องง่วนได้งามกันก่อน โอ้ยอันบ่แม่นงามอันไหนมันแซ่บกว่ากัน
โย
เฮ้ยบ่งามบ่ได้ แต่งามนี่ผิด
ผิดแล้วเว้าผิดแล้ว
<laughs> งามบ่ได้ว่าอันไหนมันแซ่บกว่ากันตัวเนาะแม่นบ่ล่ะ
แต่ว่าสำหรับเฮาได้น้องงัวกับน้องเมียเด้ แต่ว่ากินน้องงัวก็แซ่บได้เพราะว่ามันใส่บักอันหยังก็บักอีเลิศ
เอ้ยโอ้ ผักอีเลิศผักอีเลิศผักอีเลิศ เก็บทีเด้ออย่ามาดีเด้อพี่น้อง
แต่ถ้าว่า น้องเมียนี่ก็แซ่บอยู่
เอาล่ะ
แต่ว่าก็ตาย
กระต่ายเด้อ เอาเบิ่งพี่เบิ่งพี่ไอ้หั่นพี่
สดๆครับ
สดๆครับคาดกินข้าวเตาคือเก่าแล้วครับพี่น้องมื้อนี้
ลาวพวงนม
อากาศ
จัดเลย สะ
โอ
จัดเลย้
ยอดไป
โอ้ ตาย มัน จิ้มเบิ่งนะครับ
พวงนมครับพี่น้องครับ
เนื้อเป็นยังไงครับ เนื้อเป็นยังไง
ป๊าด เบิ่ง
สีสันเนื้อ
รสสีสัน อันนี้ไอ้มักใส่ตะเกียกับไอ้อันรสดีเนาะ
นี่คือ ก็ดีครับลาวพวง
โอเค นี่พวงนมเอาที่มันก็น่าปาดตัว
นม เดี๋ยวนะก่อนจะชิมต้องดูอะไร
นี่แก้วครับ
น้ำจิ้ม
จิ้มครับเอ้ย
มันเป็นยังไงเนาะก่อนที่ว่ากันแบบชิมกัน
น้ำจิ้มส้มครับพี่น้อง เอา
โอ้ยมันบ่ได้เลย
คำโตๆคำโตๆนำ
เลยครับ นี่คือ นี่คือแก้วนี่คือแก้วนี่บ่ได้โฆษณาเด้อครับ
โอ้เข้มเด้อยาพีมันเข้มเด้อมันเข้มเด้อเอา
กันนี่คือ
อ่ะ
ลาวพวง
นม
นม จัดสดๆครับ
เอ้ยน้องมาซิมันกันนะ
เรียบร้อย ขาดยังขาดยัง
ติบเขา
จัดมันนะ
โอ้
อยู่ใส่ติบเขาเบิ่งดู
อยู่ข้างในนะครับบัน
เขา ไปครับ เอาติบเขาครับ หนึ่งแล้วบ่
ยังเรียบร้อยเด้อ
ติบเขาอยู่ใส่น้ำมันทางออก
นั่นละ ติบเขาขึ้นมา
อันนี้ไม่อันนี้เขาเอิ้นหยังก็
ติบเขาเลยพี่น้อง
อันนี้เขา
เขาเลี้ยวครับพี่น้องมื้อนี้พี่เขาเลี้ยวเดี๋ยวพี่จะหนีไว้
เขาเอิ้นหยังก็เขาเหนียวมันบ่
เปิดเบิ่งดู เอ้ยนี่แหละโอเค ใส่กันได้
ตั้งอยู่ไสตั้งถึกจบ
เอา
นี่
ตั้งถึง
นี่แหละจัดเลย
เอากินข้าวครับกินข้าวบัดนี้เข้า
คือมา
อ๋อตัวอลังการครับพี่น้องอลังการครับ บอกตรงเด้อว่าอลังการครับ
เขาเลยเขาเลย พอดีพอดีเอาไป คำแรกแห้งมันครับเบิ่งดูครับคำแรกแห้งมัน เดี๋ยว จัดเลยครับ
คำโตๆคำโตๆเอาคำตาสวดเนี่ยไอ้เขาคำตาสวดเด้อ
ไม่ได้ไงทำเขาครับ
<laughs> คำตาสวดเด้อ
คำตาสวดยัน แต่ว่าก่อนที่กินครับต้องนี่ก่อนครับ สมครับ เข้ายัง
ข้าวเหนียว
ทำอะไรจำ
จำครับจำน้อง
ผสมครับ ลาวนมครับ
ป๊าดอลังการงานสั่งอีหลี เฮ็ดได้จังใด คำปันนั่นน่ะเอาแล้วมาซิมมันกันนะ นะจกเข่ามันกันนะ นี่
เอาแซ่บเลย
อุ้ย นี่เนาะนี่
เอามันแซ่บไปแซ่บเลย
ครับคำบักใหญ่เลยครับนี่คำตะสวดครับ
ครับแซ่บเลย เบิดพอแล้ว
โอ้
เขาบ่ต้องไปเอาแล้วพอแล้วเมาแล้ว
ครับว่าพี่น้องบันเบิ่ง คำบักใหญ่เลย กินข้าวเตาเลยพี่น้องไอ้นี่
กินข้าว
เนี่ย เนี่ย
ครับคำใหญ่ๆครับ นี่คือ เข่าครับ กับแจว ขาดไปเลยครับ ราวนม อันนี้เขายัง
ข้าวเหนียว
เนี่ย ปันได้อยู่บ่
เอออลังการ กินข้าวเด้อพี่น้องบ้านไปเด้อพี่น้องครับ
แซ่บแซ่บแซ่บ
อู้เนี่ย
โอ้จัดเลยจัดเต็มเต็มเลย
ใส่เนี้ยพงนมหนะครับเงี้ยนี่ไปยัง
เดี๋ยวเด้อมันต้องผสมกัน
พงนมพงนม
เอา
คำโตๆครับโอ้โห
โอ้ยตูจัดเลยครับ
คำใหญ่แห้ง
ห่อนอยู่บนนี้
ฮ้อนแล้ว <laughs> ระวังเอาเด้อไอ้เอ้ย
เอ้ยคือห่อนเนาะมันนี่ แต่ว่าแก้วนี่คือสิแซ่บอยู่ดอก เบิ่ง
ป๊าดดูดนิ้วว่าพี่น้องจะเสียบบ่เสียบก็ คิดมึงเอาเลยครับเอานี่ เนี่ย ที่มันใส่บับรถเดี๋ยวนี่คำตัดสวดพี่น้องเอ้ยโต
ครับครับ มันแซ่บเลย เอาแซ่บเลยล่ะ กินไปเรื่อย นี่กัน
ปั้นข้าวเหนียวมันก็น่ะกินข้าวเตาเลยละ สุดยอดครับจบ เนี่ย
แซ่บเลย
เอ้ย
แซ่บเลย ลาวบวงนม
ใส่บับคันนี่เหรอ
เขาเครื่องลูกกับแซ่บเลย สองคน แล้ววันนี้เริ่มหุงแล้วเริ่มหุงได้เขาเริ่ม ดีว่ะ
ดีครับ
อย่าไปซื้อเพื่อทานเด้อ กินว่ะ โอเค
ตอนนี้เนาะ เบิ่งสวยแก้วรู้คุณล่ะ เนี่ย เป็นยังไงเนี่ย
แซ่บแซ่บ
เนี่ย
เร็วกว่ามื้อนั้นไงเจ็ดกัน มืดมืดเนาะเอากิน เดี๋ยว
ครับพี่น้องครับพี่น้องครับ
ครับผม
กินปั๊บแก้วเลยพี่น้อง คำยังไงเลย โอ้ เอาจริงไอ้ คือมันจะย่างพวก เข้ากับลาดท่านผู้ชมไป
เอา
ลาไปลองให้บ้านไป
เอา
คลิปหน้าเลยบ้านเนี่ย
ครับมันพวงนมสุดยอด
คลิปหน้าเนี่ย
คลิปหน้าเจอกันไหม
ว่า
จะเป็นอะไร
จะเป็นเมนูอย่างไรนะ
ดู คลิปนี้คือ
พวงนมสวรรค์
พวงนม
โอเคครับเจอกันไหมครับพี่น้องครับคลิปหน้าครับผม